สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตีกินโชว์วันนี้จัดก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับเส้นบะหมี่เหลืองกับเส้นเล็ก มา รีวิวน้ำจิ้ม ไม่ใช่
น้ำซอส
รีวิวน้ำซอสอันนี้ไดเอทตัด เดี๋ยว รีวิวสรรพคุณกันว่ามันอร่อยขนาดไหน เมื่อกี้ลืมหั่นหน้าลูกชิ้นโชว์เลย เอาผักโชว์ซะงั้นครับ แค่คลุกเคล้านี่ก็เกือบนาทีแล้ว เส้นเล็กเส้นหมี่น่ากินมากเลย หน้าตานี่ให้ประมาณ9นะครับแต่รสชาตินี่เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เป็นไง ลองให้คะแนนหน่อยนะครับเต็ม10สำหรับผมนี่9เลย ลืมให้คะแนน เอานะเต็มตัวนะรสชาติ
มันเหมือนไป ทำอะไรกันอยู่
สุดยอด ต้องลองนะครับ อร่อยจริง คำแรกนี่คือรู้เลย มันก็ต้องกินไปคนไปด้วยนะเพราะว่ามันเยอะ
หกหมดแล้ว
ไม่มีครับหมูมาเทสเสียงนะครับเมื่อกี้เทสเสียงด้วยคะน้าไปแล้ว ต้นอย่างกับนิ้วมือ เปิดหมวกเครื่องบินยัง หรือว่าไม่ ไม่ต้องเปิดโหมดเครื่องบินเหรอ
อ๋อเออ เผื่อมันดับใช่ไหม
จะมีคนโทรไหมล่ะถ้าไม่มีก็ เปิดมันจะตัดเปล่า โอ้ยดูครับ
อร่อยไหมเอ่ย
สุดยอด อร่อย เรื่องสีสันหน้าตาก็9นะครับ แล้วก็รสชาตินี้ เกือบเต็ม ก็จะเติมถั่วนะครับ ถั่ว ลิสงคั่ว ไม่เอาละ ปกติกินแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำนี้ลองก๋วยเตี๋ยวแห้งมันก็จะไม่ค่อยชินนะมันยังไง มันฝืดๆคอหน่อย พอดีครับ ราดไม่เยอะไปนะน้ำซอส ถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่แบบคลุกคลิกอะนะ แต่ถ้าไม่ราดเลยมันก็จะคนไม่ค่อยได้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยเข้ากัน เนี่ยแบบเนี้ยกำลังดีคนง่าย กินไปครึ่งแล้วก็นี่แหละ เพิ่งจะเข้ากัน เยอะว่ะ
ไปหาพ่อ
น้ำขวด ติดคอ
ทำไมไม่เดินมาล่ะ เดินมา ลุกลุกเดินมา ลุกไป ลุกเดินมาไม่ร้อง ง่วงแน่ บอก ง่วง นอน ไปสิกล่อมสิไปล้างมือก่อน แล้วดู ตักใหญ่พาไป ล่อ
ไม่ค่อยพูดไม่ใช่อะไรนะครับ ติดคอ โอ้ไม่ได้เตรียมน้ำ ลื่นคอไปหน่อย อย่าลืมให้คะแนนหน้าตามานะครับ หมายถึงหน้าตาก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่หน้าตาคนกิน รสชาตินี่ให้เต็มเต็ม 9.5
แล้ว0.5ไปไหน 0.5ไปไหน
มันติดคอ
มันแห้งไงมันกินแห้ง คราวหน้าต้องมีน้ำซุป น้ำซุปแคบหมู
ใช่อีกจุดห้าเป็นแค่หมู
อืม อะไรนะน้ำซุปแคบหมูเหรอ ฮะ น้ำซุปแคบหมูเหรอ
นี่ไงรสชาติผมให้ 9.5 อีกจุดห้าน่าจะเป็นแคบหมู ถ้ามีแคบหมูนี่เต็มเลย ครบสูตรนะครับ อันนี้รสชาติผมให้ไปแล้วนะ อย่าลืมให้คะแนน หน้าตาก๋วยเตี๋ยวผมด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ